ไทยไฟสู้สู้สระบุรีไทยไฟสู้สู้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดันไปเป็นไงบ้างครับบีมวันสุดท้าย
เต็มที่ครับ
ที่หนึ่งครับสระบุรีรางวัลชนะเลิศนะครับ ปีนี้ นะครับ เป็นที่น่ายินดีมากนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ทีมวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีนะครับ ก็เริ่มแข่งขันแกะสลักหิมะนานาชาตินะครับ เป็นวันแรกนะครับ ก็วันนี้อากาศนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับ วันนี้เราแกะนะครับเป็นโมเดลของเรานะฮะนำเสนอนะฮะ เรื่องราวของนะฮะไทยไฟท์หรือว่ามวยไทยของเรานะครับ ซึ่งเป็น soft skill ของประเทศไทยที่เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะครับ ในนามของมวยไทยนะครับ ซึ่งเราก็นำเอกลักษณ์ตัวนี้นะครับมาเผยแพร่ในเวทีนะครับแกะสลักหิมะนานาชาติในวันนี้ ซึ่งมวยไทยนั้นแสดงให้เห็นถึงความ แข็งแกร่งนะครับ แข็งแรงของคนไทยนะครับ เป็นศิลปะประจำชาติ ซึ่งวันนี้ผสมผสานกับนะครับช้าง ซึ่งช้างก็เป็นสัญลักษณ์ของ ความเป็นไทยนะครับนะฮะ ซึ่งแสดงถึงความแข็งแรงเหมือนกันนะครับนะใช้ในการจูง จักลากไม้ แล้วก็เป็นหมาดราก้อนนะครับ เป็นมังกรนะครับ ซึ่งก็ประเทศจีนก็ถือว่าเป็นประเทศที่ มีเลือดนักสู้เลือดมังกรนะครับ ซึ่งเขาก็มีมวยจีนที่ มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับ เราจึงนำเสนอเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับไทยจีนนะครับ ซึ่งมีความ นักเลือดนักสู้เช่นกันครับ เดี๋ยววันนี้เราก็นำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้ชมผลงานตอนที่ แกะแล้วนะครับ วันต่อวันนะครับครับขอบคุณครับ ขึ้นแล้ว โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดันไป โอเค โอเค สู้ มองกล้องหน่อยเยี่ยมเออ สาม สองหนึ่งสู้ ไทยไฟสู้สู้สระบุรีไทยไฟสู้สู้ โอเค เป็นไงบ้างครับบีมวันสุดท้าย
เต็มที่ครับ
ผลงานเป็นไงบ้างครับ
คืบหน้าเยอะแล้ว
ครับวันที่สุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะ
วันสุดท้ายครับ
อ๋อ หวังไหมครับ
หวังอยู่ครับ
<laughs> ที่เท่าไหร่ดีครับ
อยากได้ที่หนึ่งครับ
โอเคครับ สู้ๆครับ อ้าวอ้าวอ้าว สามสองหนึ่งเป็นไงบ้าง สู้ๆไหม เงียบกิ๊บเลย โอเคโอเค ครับ เป็น ครับผมรองกิริพลวิเชียรเชื้อนะครับวันปีนี้คุมทีมนักเรียนวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีนะครับมาแกะผลงานชื่อไทยไฟท์นะครับโดยการเอาศิลปะมวยไทยนะครับซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยที่รู้จักกันทั่วโลกนะครับนำมาเสนอในผลงานแกะสลักหิมะนะครับตอนนี้ผลงานของเรานะครับแกะได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนะเหลือแต่ลงรายละเอียดนะครับนะส่วนของนักมวยต่างๆก็เสร็จแล้วนะครับมีช้างเลยนะครับช้างแสดงถึงความแข็งแรงนะครับเปรียบเสมือนคนไทยนะครับที่มีความขยันแข็งแรงนะครับแล้วก็มีมังกรด้วยนะครับเป็นความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับจีนนะฮะก็ จีนก็มีศิลปะการต่อสู้ที่เป็นมวยจีนนะฮะกังฟูนะถือว่าเป็น บ้านพี่เหมือนน้องนะครับที่มีเลือดนักสู้นะครับเหมือนกันนะครับก็อย่าลืมนะครับส่งกำลังใจเชียร์นะครับเด็กๆทุกคนนะครับสู้ไม่ถอยนะครับถึงแม้อากาศจะติดลบประมาณนะยี่สิบห้าองศาถึงสามสิบองศานะครับ นะวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ตัดสินแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจเชียร์นะครับเด็กอาชีวะของเราด้วยนะครับสู้ๆนะครับสวัสดีครับ ที่หนึ่งครับสระบุรีรางวัลชนะเลิศนะครับปีนี้ นะครับเป็นที่น่ายินดีมากนะครับ นะครับเราได้รางวัลที่หนึ่งนะครับร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภานะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ